พี่น้องเกษตรกรทุกคน ได้เวลามาอัปเดตสถานะความเป็นเกษตรกรแล้วนะ เพราะถ้ายังไม่ขึ้นทะเบียน หรือข้อมูลเก่าเนี่ยยังไม่ได้ปรับ ระวังนะ สิทธิประโยชน์จากรัฐอาจจะหลุดมือไป แบบซดน้ำเปล่าแทนข้าว ทางรัฐบาลโดยกรมส่งเสริมการเกษตรเขาฝากบอกมาว่า ตอนนี้เปิดให้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ประจำปี 2568/2569 แล้วนะ ใครทำไร่ทำนาปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงใจคนอยู่ ก็ขอให้รีบไปลงทะเบียนด่วน เพราะข้อมูลพวกนี้จะใช้วางแผนพัฒนาการเกษตร ช่วยให้รัฐรู้ว่าใครปลูกอะไรอยู่ที่ไหน มันเป็นกุญแจไขไปสู่เงินช่วยเหลือ เป็นบริการจากรัฐ โครงการสนับสนุน จำง่ายๆเลยนะ ใครปลูกพืชผักข้าวของอะไรไว้ รีบแจ้งภายใน 15 วันหลังปลูก แต่ต้องไม่เกิน 60 วันก่อนเก็บเกี่ยวด้วยนะ และถ้าเป็นไม้ยืนต้นเนี่ย ต้องปลูกมาแล้วอย่างน้อย 30 วัน อย่ารอให้มะม่วงออกลูกแล้วค่อยแจ้งนะ เดี๋ยวจะพลาดสิทธิ์ไปได้ง่ายๆ เหมือนสั่งลอตเตอรี่ไม่ทันงวด วิธีคลาสสิกแบบพี่น้องถนัด เดินไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอ แล้วก็บอกว่ามาขึ้นทะเบียน ถ้าเป็นรายเดิมแปลงเดิมก็ง่ายๆเลย แต่ถ้าเพิ่มแปลงใหม่ หรือเป็นเกษตรกรหน้าใหม่แกะกล่อง ก็เอาหลักฐานไปให้ครบ สำหรับสายออนไลน์เนี่ยโหลดแอป Farmbook มาเลย หรือจะเข้าเว็บไซต์ eFarmer ก็ได้ ซึ่งการลงทะเบียนเกษตรกรก็ง่ายกว่านะ ง่ายกว่าทำเค้กด้วยไมโครเวฟซะอีก ขั้นตอนก็เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ eFarmer กดไปที่แถบขึ้นทะเบียนนะ กรอกข้อมูลส่วนตัว อ่านข้อตกลงแล้วกดยืนยัน กดลงทะเบียนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้าอยู่บ้านลึกๆนะไม่สะดวกเดินทาง ก็แจ้งผ่านผู้นำชุมชน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ได้ อย่าลืมบอกเขาด้วยนะว่า ขอขึ้นทะเบียนหน่อย ใครที่ไปสำนักงานของที่ต้องใช้ มีบัตรประชาชนตัวจริง สำเนาหลักฐานการครอบครองที่ดิน ถ้าเพิ่มแปลงใหม่ต้องมีหลักฐานใช้ที่ดินอีกใบหนึ่ง ไปก็เตรียมให้มันครบนะ จะได้ไม่ต้องวิ่งกลับไปเอาเหมือนลืมกระติบข้าวเหนียวตอนออกไปนา ขึ้นทะเบียนแล้วอยากรู้ว่าระบบเนี่ยรับหรือยัง ก็กดเข้าไปเว็บไซต์ eFarmer แล้วก็เลือกที่ตรวจสอบ ใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลักนะ กับรหัสหลังบัตรก็เช็คได้เลย พี่น้องเกษตรกรรีบขึ้นทะเบียนกันนะ เพราะว่าสิทธิประโยชน์จากรัฐเนี่ยมีเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือ น้ำ ปุ๋ย หรือโครงการพัฒนา แค่ลงทะเบียนถูกต้องข้อมูลชัดเจน เท่ากับว่าได้รับสิทธิ์แน่นอน เรารู้ว่าเกษตรกรเหนื่อยกันเยอะแล้ว แค่ลงทะเบียนให้ครบเนี่ย จะช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยด้วยนะ หรือจะแท็กคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยก็ได้